วันนี้นะคะจิตอาสาพัฒนามณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ร่วมฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแม่น้ำจางอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่บ้านหนองพัฒนาตำบลน้ำโจ้อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนายชัชวาลฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพร้อมด้วยพันเอกวิสิทธิ์บรรณากิจเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง และวิทยากรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทาน มทบ สามสิบสอง รด.จิตอาสาของศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนจิตอาสาร่วมจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแม่น้ำจางเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
โดยได้ร่วมทำความสะอาด มีการปรับภูมิทัศน์ แล้วก็กำจัดวัชพืชในแม่น้ำจาง ให้น้ำได้ไหลผ่านได้สะดวกนะคะ แล้วก็เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนในช่วงฤดูแล้ง เกิดความสะอาดเรียบร้อย สวยงาม สร้างความรักความสามัคคีระหว่างหน่วยงานทหารและประชาชนในพื้นที่จังหวัดลำปาง ตลอดจนร่วมกันน้อมถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ